ดีครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเขาวัดฟังธรรมครับ เข้าไปชม วัดศรีอุบลรัตนาราม ซึ่งมีพระอุโบสถที่สวยงามเป็นพระอุโบสถจำลองจากวัดเบญจมบพิตรสวยงามขนาดไหน ไปกับมหายศพาเที่ยวเลยครับ ไปเลยครับ มาแล้วมาแล้วครับ รายการมนต์ขับรถครับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม รายการมนต์ขับรถกับมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพาเที่ยว พามาชมพระอุโบสถ วัดศรีอุบลรัตนารามอำเภอในเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม เป็นพระอุโบสถที่งดงามที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีครับพระอุโบสถจำลอง นะครับ จำลองคือลวดลายในการออกแบบสถาปัตยกรรม นะครับ อยู่ที่วัดเบญจมบพิตรกรุงเทพมหานครครับนี่ นะครับ นี่คือ พระอุโบสถที่สวยงาม ในเขตอีสานใต้นะครับพี่น้องผมนี่นะครับ ประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับ ของวัดศรีอุบลรัตนาราม ถือว่าเป็นพระอารามหลวง นะครับ เป็นพระอารามหลวง นะครับ แห่งที่3นะครับ นอกเหนือจากวัดมหาวนาราม พระอารามหลวงวัดสุปัตตนารามวรวิหาร และก็คือวัดศรีอุบลรัตนารามครับไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผมไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่คือความสวยงามของ พระอุโบสถที่สวยงามนะครับพี่น้องผม สวยงามสวยงาม อาจจะสะท้อนแสง อาจจะสะท้อนแสงนะครับพี่น้อง สะท้อนแสงขออนุญาตนำเสนอนะครับพี่น้องผมนี่ขออนุญาตนำเสนอสวยงามมากเลย ครับสวยงามตระการตาเอา ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล่องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันครับ นะครับบอกไปน้ำเพิ่นว่าเสียงสั่นไปน้ำ <laughs> พูดไปด้วยเสียงสั่นไปด้วยครับอ่ะ เข้าไปดูด้วยกันนะครับ นี่คือ ภายใน พระวิหารนะครับ ของวัดศรีอุบลรัตนารามขออนุญาตมาดค่ำนะครับ นี่คือเวลาเข้านมัสการพระแก้วบุษราคัมนะครับ มีพระ นะครับศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดศรีอุบลรัตนาราม ก็คือพระแก้วบุษราคัมครับพี่น้องผมไปเขาไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนี่ อันนี้คือ นะครับพระแก้วบุษราคัมนะครับภายในพระวิหาร เขาไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผมนี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถ ของวัดศรีอุบลรัตนารามครับ ถือว่าเป็นพระอุโบสถที่สวยงามนะครับ ที่สวยงาม ไปเบิ่ง สถานที่ต่างๆนะครับไล่รอบพระอุโบสถ น้ำกัน นะครับ นี่คือปากทางเขามาครับ ปากทางเขามาวัดศรีอุบลรัตนาราม นะครับ ก็มี ศาลาวิหารรายล้อมนะครับ นี่คือ พระวิหาร นะครับรายล้อมนะครับพระอุโบสถสวยงามมากเลยครับนี่ อันนี้นะครับ ได้จัดสร้างขึ้น นะครับสวยงามนะครับ และทรงความเป็นเอกลักษณ์ด้านสถาปัตยกรรม นะครับที่ขึ้นชื่อ แหละครับพี่น้องนะครับที่ขึ้นชื่อ นี่ เป็นแบบประตูแบบจตุรมุขนะครับสี่ด้าน เหนือใต้ออกตกนะครับพี่น้องผมนี่ นะครับเหนือใต้ออกตก นะครับ มาเบิ่งน้ำกันร่มรื่นนะครับภายในบริเวณ นี่ครับภายในบริเวณ ร่มรื่นเย็นสบายสบายหูสบายตาของการเข้ามาวัดนะครับ ก็สร้าง เมื่อปี 2509 ครับผมพี่น้อง นี่ ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อ 2509 นะครับ กะ50เกือบ60 ปี ของการก่อสร้างพระอุโบสถวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับซึ่งมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นพระอุโบสถที่จำลองมาจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานครครับพี่น้อง นี่สวยงามครับผม เบิ่งน้ำกันครับแล้วก็ภายนอกก็ล้อมด้วยกำแพง เพิ่นเรียกว่ากำแพงเงินกำแพงแก้วนะครับล้อมรอบ นะครับดู ทรงสวยงามนะครับ มหายศพาเที่ยว กะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง วัดต่างๆนะครับ นี่คือความเป็น วัดวาอารามนะครับ ในพระพุทธศาสนานะครับไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่คือภายในบริเวณวัดนะครับ มีหอพระปริยัติธรรม นะครับภายใน วัดอีกโซนหนึ่งก็เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับนี่ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ เบิ่งน้ำกันครับนี่มหายศพาเที่ยว นะครับเข้าไปดู นี่คือ พระอุโบสถด้านหน้าด้านข้างนะครับสี่มุมที่สวยงามนะครับ สวยงามครับเบิ่ง ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมองดูแล้วสวยงามนะครับ ของวัดศรีอุบลรัตนาราม ครับไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผมไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับนี่ฐาน ทางขึ้นเป็นหินอ่อนนะครับแล้วก็ก่ออิฐถือปูนฉาบ ด้วย หินอ่อน นะครับทั้งหลัง แล้วก็หลังคาที่มุงนะครับเป็นหลังคา ที่ตกแต่งนะครับ เป็นลวดลายที่สวยงาม นะครับ ที่งามมากเลยครับนี่
และสังคมประเทศชาติ
คือพระอุโบสถ
ความสำเร็จเท่านั้น
วัดศรีอุบลรัตนาราม นะครับมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผมไป
คนทั่วไปไม่รู้จัก
เบิ่งนำกันครับพี่น้อง
ไม่รู้จักประมาณในสิ่ง
ดูพระอุโบสถ
อำนาจวาสนา
ภายในบริเวณอาณาบริเวณของวัดศรีอุบล
อยาก
ก็กว้างใหญ่ไพศาลเงียบสงบ แม้ว่าจะอยู่ในใจกลางเมืองแหละครับพี่น้อง
อยากเป็นรัฐมนตรี
แม้ว่าอยู่ในใจกลางเมือง แต่ก็ ดูแล้ว
ทรัพย์สมบัติ
นะครับ
เช่น
งดงาม
มีบ้านติดบ้านทอง
นะครับ
อยากจะได้บ้าน
ก็อีก จุดหนึ่งของพุทธศาสนิกชน
อยากได้
ที่จะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยม มีโอกาสเข้ามาเยี่ยม มีโอกาสเข้ามาทำบุญนะครับ
ธรรมดา
มาทำบุญอยู่ที่วัดนะครับเบิ่งนำกันครับ มหายศพาเที่ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับ ท่านจะบ่พลาด ในคลิป ต่อๆไปของมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องฝากนำเด้อครับพี่น้อง ท่านจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ กดเป็นกำลังใจให้มหายศพาเที่ยวครับ กดเป็นกำลังใจให้กับมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้อง นะครับ ทุกท่านเข้ามาชมบรรยากาศ วัดศรีอุบลรัตนาราม พระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ภายในวัดก็เต็มไปด้วยความสวยงาม นะครับน่าเคารพน่าศรัทธา นะครับน่ากราบไหว้อันนี้คือเป็นพระอุโบสถวัดศรีอุบลรัตนารามที่งดงามที่สุด เป็นพระอุโบสถที่จำลองมาจากวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานครครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยว เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของมหายศพาเที่ยว กดสั่นกระดิ่งเพื่อรับคลิปดีๆ จากมหายศพาเที่ยวคลิปนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ